ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้มีเวลาในเรื่องของการมานั่งเตรียมวัตถุดิบเนี่ยเอาให้เคลียร์นะครับสำหรับการทำ SOP ในห้องครัวบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมทำ SOP แล้วเนี่ยอาหารมันยังไม่ได้มาตรฐานอีกเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาให้เคลียร์นะครับสำหรับการทำ SOP ในห้องครัวบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมทำ SOP แล้วเนี่ยอาหารมันยังไม่ได้มาตรฐานอีกเดี๋ยวเราไปดูกันข้อที่หนึ่งคือเป็น SOP ในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าแล้วก็การรับเข้าของสินค้าหลายๆผู้ประกอบการนั้นเนี่ยจะต้องมีการเดินทางออกไปซื้อของเองหรือบางคนนะครับก็จะให้ทางลูกน้องในร้านเนี่ยออกไปซื้อของและเราจะรู้ได้ไงครับว่าเขามีมาตรฐานเหมือนสิ่งที่เรามีอยู่ดังนั้นการระบุในเรื่องของเกี่ยวกับมาตรฐานสินค้าทุกชนิดเลยคุณอยากได้ของแบบไหนคุณเขียนมันออกมาเป็นมาตรฐานฮะเมื่อเราเลือกซื้อของเสร็จแล้วสิ่งที่จะต้องเอามาดำเนินงานต่อนั้นก็คือการรับเข้าครับสำหรับบางท่านนะครับมีการให้ซัพพลายเออร์เอาของมาส่งให้กับทางร้านส่งมาด้วยรถเย็นครับเปิดตู้เสร็จแล้วเฮ้ยรับอะไรเข้าก่อนดีเราต้องเก็บของแช่เย็นก่อนจากนั้นเก็บด้วยของแช่แข็งและสุดท้ายครับค่อยเก็บด้วยของแห้ง SOP ตัวที่สองการเตรียมวัตถุดิบซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมเขาตัดแต่งเขาในหน้าตารูปแบบไหนอย่างเช่นเราบอกว่าเราซื้อเนื้อวัวมาแล้วเนี่ยเนื้อวัวที่เวลาเราออกเสิร์ฟให้กับลูกค้าถ้าเราไปร้านอาหารตามสั่งเนี่ยเราอาจจะตัดเป็นชิ้นเต๋าหรือเราอาจจะสับละเอียดเป็นเนื้อวัวสับบางคนเป็นสเต็กครับจะขึ้นเป็นชิ้นขนาดหนาเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่และมีน้ำหนักเท่าไหร่ถ้าคุณอยากได้มาตรฐานแบบไหนคุณกำหนดไปเลยนะฮะว่าคุณอยากให้พนักงานเนี่ยหั่นกว้างคูณยาวคูณสูงทั้งหมดเท่าไหร่พังผืดต่างๆเอาออกมากเอาออกน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เขียนลงไปให้ละเอียดแล้วกันนะครับรวมถึงนะฮะใครที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้มีเวลาในเรื่องของการมานั่งเตรียมวัตถุดิบเนี่ยผมก็อยากเสนอ option เพิ่มนั่นก็คือการซื้อของที่เขา cutting ให้เรียบร้อยครับอย่างเราสามารถซื้อนะครับปลาแซลมอนที่มันถูกตัดแต่งแล้วนะครับและผมเคยคำนวณต้นทุนมาด้วยนะฮะว่าวิธีเนี่ยมันถูกกว่าสำหรับ SOP เล่มที่สามก็คือเรื่องของการทำคู่มือประกอบอาหารนั่นเองมันจะมีจุดสำคัญที่ผู้ประกอบการมักจะลืมนั่นก็คือการระบุยี่ห้อของสินค้าอย่างเช่นวันนี้ผมทำส้มตำแล้วผมใช้น้ำปลายี่ห้อ A แต่วันเวลามันผ่านไปครับยี่ห้อ A เลิกผลิตหรือมีการเปลี่ยนสูตรผมต้องใช้ยี่ห้อ B คำถามคือถ้าคุณไม่ไปเขียนลงในนั้นอ่ะคุณจะรู้ได้ยังไงว่าปริมาณการใส่อ่ะมันต้องมีการปรับเปลี่ยนสูตรหรือเปล่าข้อที่สองครับไม่ได้มีการเขียนในเรื่องของตัววิธีการนำออกเสิร์ฟครับก็คือการแต่งหน้าจานบางคนบอกว่าทำเสร็จแล้วเทใส่จานแต่ผลปรากฏก็คือว่าเอ้ยใส่จานจานแบบไหนแต่งหน้าตาจานอย่างไรสิ่งเหล่านี้เราจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานด้วยเนื้อสัตว์อยู่ด้านบนผักอยู่ด้านซ้ายข้าวอยู่ตรงกลางถ้วยน้ำจิ้มจะอยู่ทางด้านขวาอันนี้เป็นตัวอย่างต้องกลับมา recheck แล้วครับว่าร้านเราตอนนี้มีสิ่งที่ผมบอกอยู่หรือเปล่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสามข้อที่ผมบอกไปเรามีข้อไหนกันอยู่แล้วบ้างหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะลองเอากลับไปใช้กันดูครับ